ครับผมสวัสดีนานาที่มีใจรักในการยิงปลาหาปลานะครับ อันนี้จะมาตัดยางมัดยางให้ดูนะครับ ผมก็มือใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น สิบสี่มิลรูหก นะครับ ตัดใส่ปืนชักหกสิบนะครับ ชักหกสิบปีกห้าสิบนะครับ ชักหกสิบปีกห้าสิบจะตัดที่สิบสามเซนนะครับ ตัวผูกกลาง ไม่เกินเก้าเซนนะครับ ปมเชือกนะครับ มันจะตึงพอดีเลยนะครับ ตึงเปี้ยเลยนะครับ อ่านะครับ แล้วก็หาวิธีวัดนะครับ ยางมันจะ เด้งๆคดๆนะครับ เราจะต้องหา หาตัวแนบนะครับ เพื่อที่จะให้มันชิดนะครับ แล้วก็วัด วัดเสร็จแล้วเราก็มาร์กนะครับ แต่ผมจะใช้ตัวนี้ครับ เป็นรางปืนยิงหนูอันเก่านะครับ ผมได้ทำมาร์กไว้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ สามสิบสามจุดห้า สิบสี่ สิบสี่จุดห้านะครับ ก็จะทาบไปเลยนะครับ แล้วก็กด นิดนึงให้มันให้มันตรงนะครับ ให้มันตรง แล้วก็ขีดมาร์กไว้นะครับ จึ๊บนะครับ ขีดมาร์กไว้นะครับ อ่า ทีนี้เราจะตัดนะครับ เราจะตัด เราจะตัดแล้วก็ ขออภัยนะครับ รถวิ่งเยอะไปหน่อยนะครับ เราจะตัดแล้วก็เอามีดเนี่ย ใช้มีดวางตรงรอยที่เรามาร์กไว้นะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ กดลงไปนะครับ ให้ตรงนะครับ แล้วเราก็ใช้ไม้นะครับ หรือค้อนนะครับเคาะ นะครับ แผลยางก็จะสวยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราวางมีดนะครับ เราวางมีดเอียง แผลยางก็จะเอียงนะครับ อ่า วิธีตัดยางนะครับ ตัวนี้สิบสามเซน รถวิ่งเยอะหน่อยนะครับ อ่ะ นะครับ ต่อไปจะเป็นการมัดนะครับ อุปกรณ์ในการมัดที่ต้องมีหลักๆเลยนะครับ เชือกนะครับ นี่ร้อยปอนด์นะครับ สาย พี อี นะครับ เก่าๆนะครับ พันใส่ไม้แบบนี้นะครับ เพื่อช่วยดึงนะครับ มีครีมนะครับ สำหรับผมนะ แล้วก็จุดปมเชือกนี้ มีไฟแช็กนะครับ อ่า ปมนี้ก็ยาวประมาณเก้าเซนสิบเซนนะครับ แล้วแต่ ชอบนะครับ อ่า ตัวนี้ สิบเซนนะครับ สิบเซน วัดจากตรงปมนะ แล้วทีนี้ วิธีมัด ใส่เข้าไปนะครับ ไม่ต้องจุดนะครับ ไม่ต้องลนไฟ ตัวนี้ไม่ต้องลนไฟ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ผูกเงื่อนครับ เป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ดธรรมดา ใส่เข้าไปนะครับ เหลือปลายไว้นิดนึงนะครับเผื่อใช้ครีมดึงนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ ขยับเข้ามาประมาณครึ่งเซนนะครับ ประมาณครึ่งเซนนะครับ เมื่อกี้มีแชทเข้านะครับ ขอโทษด้วยนะครับ อ่า ประมาณครึ่งเซน ก็ดึงนะครับ ใช้ครีมหนีบนะครับ พัน ดึงนะครับ ดึงแรงนิดนึงนะครับ อาจจะหาตัวช่วยนะครับ ดึงเสร็จแล้วนะครับ เราจะพันมาอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็มัดนะครับ มัดรอบที่ มัด รอบที่หนึ่ง รอบที่สองนะครับ อ่า นี่ ก็ดึงนะครับ ดึงเหมือนเดิมนะครับ ครีมดึงนะครับ ดึงแล้วนะครับ ดึงแล้ว อยู่แล้วนะครับ เพื่อความแน่ใจครับมัดอีกหนึ่งรอบครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงอีกนะครับ ไม่ต้องดึงแรงเหมือนเดิมนะครับ ดึงแค่ปมนี้แน่นนะครับ เสียงดังนิดนึงนะครับ คนเยอะนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ คัตเตอร์มีดคมๆนะครับ แล้วก็เร็วนิดนึงนะครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็เผานะครับ บีบใส่กันนะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปมมัดนะครับ สวยงามครับ ตามความคิดเรานะ ครับผมฝากติดตามฝาก เดี๋ยวจะมีอัพคลิป ลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงเนาะ มันตกปลาก็ไม่ค่อยได้ถ่าย ยิงปลาก็ยังรอกล้องอยู่นะครับ ครับผมรอติดตามนะครับ ว่าจะมีวิธีมัดนะครับ วิธีตัดนะครับ ที่ตัดยางนะครับ สิบสี่รูหกหรือสิบสี่รูสามนะครับ ชักหกสิบปีกห้าสิบตัดที่สิบสามเซนนะครับ ตรงนี้ไม่เกิน ตรงนี้ไม่เกินสิบเซน แล้วปมตรงนี้ก็ขอดชิดเลยครับ มัดมันก็จะอยู่ประมาณนี้ มันจะตึง มันจะตึงเปี้ยเลยนะครับ ตัดสิบสามเซนนะครับ อ่า ถ้าชักเจ็ดสิบ ชักเจ็ดสิบก็อาจจะมาที่สิบสี่ สิบสี่จุดห้า หรือสิบห้านะครับ ถ้าชอบตึงๆนะครับ สำหรับใครที่ ไม่ชอบขึ้นยางตึงนะครับ หรือไม่มีแรงนะครับ แต่อยากให้ปืนแรงนะครับ ก็ใช้เส้นเล็กนะครับ เส้นเล็กตัดสิบสามเหมือนกันนะครับ หรือตัดสิบสี่ สิบห้านะครับ ตัดสิบห้าก็ได้นะครับ แต่เราจะเราก็ใส่สองเส้นให้มันแรงเหมือนเดิมนะครับ ทำได้เหมือนเดิมนะครับ ครับผมฝากติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ ขอบคุณครับผม ครับผมเสริมอีกนิดครับ ในกรณีที่เรา ในกรณีที่เราตัดยางไม่เท่ากันนะฮะ อ่า ในกรณีที่เราตัดยางไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ เส้นหนึ่งจะยาวกว่า เส้นหนึ่งจะสั้นกว่า เราต้องเช็คตลอดนะครับ เพราะว่าเราตัดยางเนี้ยมันจะไม่เท่ากันตลอด โอ้ ตัวนี้ก็กินไปเป็นครึ่งเซน อ่า ทำยังไงนะครับ เราไม่ต้องไปตัดหรอกครับ ตัดไม่ได้แล้ว เพราะว่าเรามาวางมีดก็วางไม่ได้แล้ว มันสั้นเกิน ให้เราเริ่มมัดจากฝั่งที่สั้นก่อนนะครับ เริ่มมัดจากฝั่งที่สั้นก่อนนะครับ ตรงนี้ต้องเหลือไว้ยาวกว่านี้นะครับ จะดีนะครับ เหลือไว้ยาวๆประมาณนี้นะครับ ถึงตัวนี้จะขาดนะครับ เราจะสามารถมาขอดปม มาขอด มามัดปมนี้ได้อีกนะครับ อ่า ก็จะใช้ได้ต่อนะครับ ถ้าทำไว้สั้นแบบนี้ก็คือถ้าทิ้งแล้วก็ทิ้งเลยนะครับ อ่า ตัวนี้อยู่ข้างนอกนะครับ ลนไฟได้เผาไฟได้นะครับ แต่ตัวที่เข้าไปข้างในห้ามจุดนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ ยัด ยัดเข้าไปนะครับ มัดฝั่งที่สั้นก่อนนะครับ ไปดูไปเร็วๆเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ประมาณครึ่งเซน ถามว่าทำไมถึงประมาณครึ่งเซนนะครับ มันจะได้สวยนะครับ ดึงแน่นๆเลยนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นยางรูเล็กนะต้องดึงให้แน่นแน่นกว่านี้อีกนะครับ ทีนี้ก็ เราจะมัดปกติครับ แต่ว่าจะเป็นพันสองรอบ รอบ สองรอบนะครับ เหมือนเดิมครับ ใช้ครีมครับ แล้วก็อีกหนึ่งรอบครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ไม่ใช่เพื่อความชัวร์ ต้องการให้ เศษมันอยู่ใกล้กัน จะได้ลนไฟง่ายนะ อ่าเศษมันอยู่ใกล้กันมันจะ ลนไฟง่ายครับ แล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็มัด ผมจะเผาไฟไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ไม่เพื่อให้ตรงนี้เป็นปมนะ ลาหนีบจะได้ไม่หลุด เงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับ เป็นเงื่อนที่ใครๆก็รู้จักในวงการตกปลา อ่าเราอย่าเพิ่งดึงนะครับ ทีนี้เพราะว่าฝั่งนี้มันจะยาวกว่านะครับ รถเยอะมากเลยนะครับ ซอยบ้านผมขนาดอยู่บ้านนอกเนี่ย อ่า เรามัดตัวสั้นไปแล้วนะครับ เราก็จะวัดนะครับ ไม่ได้วัดเอาตรงนี้นะครับ เราวัดเอาตรงปมเชือกนะครับ ให้เสมอกันฝั่งนี้ อ่าเสมอกันแล้ว เสมอกันแล้วเราก็มารูดเชือกตัวนี้ให้ตรงกับปมฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ตรงแล้วนะ คิดว่า คิดว่าตรงแล้วนะ อ่ะตรงแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราค่อยดึงนะครับ มันจะได้เท่ากันนะครับ แรงดึงยางจะได้เท่ากันนะครับ จัดอีกหน่อยนะครับ ครีมนี่ ตรงปมเลยนะครับ จะได้ไม่รูดเสียเวลานะครับ ดึงแรงๆนะครับ แรงเกินก็ไม่ดีนะครับ อาจทำให้ยางเราขาดได้นะ เห็นไหมครับ จะจะเสมอกันนะ สั้นกว่านิดนึง ยาวกว่านิดนึง ก็ไม่มีผลนะครับ ถ้ารางตรง ไกนิ่มนะครับ หรือออกซ้ายออกขวาก็ ก็ต้องลองปรับดูเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า มันไม่ตายตัวนะครับ พอดีเผื่อยาง เนื้อยางบางทีมันจะมีฝั่งหนึ่งหนาฝั่งหนึ่งบาง เวลาเรามัดเราตัดเท่ากันก็จริงนะครับ ถ้าหนาบางไม่เท่ากันแรงดึงก็จะต่างกันเหมือนเดิมนะครับสองข้าง ออกซ้ายออกขวาเราต้องสังเกตดูตอนที่เรายิงนัดแรกนัดที่สองนะ แล้วเราจะได้เผื่อเข้าเป้าถูกนะครับ เราต้องปรับไปเรื่อยครับ อาจจะไปเร็วๆนิดนึงนะครับ จะได้เห็นได้ชัดนะครับ ครับผมฝากก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็ยังมือใหม่อยู่นะครับ เสร็จแล้วครับ ตัวนี้ตัดสิบสามเซน นี้ได้สองคู่สามคู่ ครับผมฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีการตั้งศูนย์สำหรับปืนศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็หาโอกาสถ่ายทำอยู่นะครับ ครับผมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ